ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะก็อยู่กับผมนะขุนทรัพย์ สร้างสรรค์นะครับ นี่ก็มาเยี่ยมอุรดานะ นานแล้วครับหลายเดือนเลยครับตั้งแต่โควิดนี่ไม่ได้มาเลย นี่ครับ ดูเมกาตัวนี้ครับ มีเจ้าของเรียบร้อยครับนี่มีคนซื้อไปครับในสภาพแบบนี้เลยครับ แต่สภาพแบบนี้ครับหัวลากคาซี เสียดัง จัดให้46 460,000อินวอยครับไม่มีทะเบียนนะถ้าทะเบียนก็อีกราคาหนึ่ง นะขอนั่งดูตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง21210นะครับ JO 8ครับตัวนี้ยัดเครื่อง JO 8มา นี่แรงนะ JO 8นะครับคันนี้ ฮีโน่หน้ายักษ์ เนี่ยเครื่อง JO 8 JO เกียร์ ดูสภาพเกียร์ครับ คัสซีครับ คัสซีสีแดง มีเจ้าของครับคันนี้ มีคนเอาไปแล้วนะครับราคา ภาพแบบนี้เลยนะครับ48อินวอยนะ46ครับ นี่เกือบผิดไปแล้วนะ ถังน้ำมันใหญ่มาก กี่เยอะเธอเว้ย ฮะ โม่ปูนอ๋อรถโม่ปูนฮะนี่ทำได้นะ ลืมนะว่า ได้แจ้ รถโม่ปูนครับ ไปทำรถโม่ปูนครับ ผมเห็นในเฟซสวยมากเลยคันนี้ชอบมากเลย ถ้าแต่งนะงามครับงาม นี่มาแบบนี้จากนอกเลยนะ เทจากนอกมาเลย ดูภายในสักหน่อยครับ โอเคนะภายในนะ ตัวนี้คือ กล่องนะไฟ มันเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ เบาะหลังอะดูสิครับเพิ่งเคยเห็นนะ ภายในสวยสวย โอเคนะสวยมาก มีเงินป่ะ โอเคครับ ไปดูคันนี้ต่อ นี่21นะครับเป็นเครื่องคอมนะครับโอ้มิก้าครับ อู้เบาะเดิมนี่สวยมากเลย นี่เบาะเลยจะเลย โม่จะเลย
มาแบบนี้
อู้ ไหนยังไม่ซักนะครับนี่ เบาะสวยมากเลย เบาะสวยจริงครับแบบนี้ สภาพสุด ไอ้ก็โมจะเลย
ไม่
มาแบบนี้เลยครับนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับนี่ GO8E 210ความเร็ว จะเป็น6สูบเนาะดังเนาะ
ธรรมดา
ไอ้เครื่องธรรมดา210เครื่องธรรมดาอ๋อเครื่องเดียวได้เยอะ เครื่องเดียวกันครับ ดูเครื่องอู้
ปั๊มอลังการ
โอ้ช่วงนี้เสียดังโชว์ปั๊มครับ <laughs> อู้ ใหญ่มากครับ อู้ใส่มาได้ครับ <laughs> ดูเครื่องครับ คันนี้ ร่างการงานสร้าง เสียดังบอกโชว์ก่อน ปั๊มใหญ่จริงฮะ ใหญ่มากเลยด้วยครับใหญ่โคตรใหญ่อ่ะ นะดูคันนี้ครับเทียบกันเสียดังจะดูให้ดูนะว่ามันต่างกันขนาดไหน เครื่องตัวเดียวกันฮะ210ฮะ โอ้เดี๋ยวไปดูกันครับ <laughs> ดูว่า คนละเรื่องเลย ดูครับนี่ ดูฝั่งนู้นนะ
อันนั้นฟิตเลยเร็วฟิต เต็มกันซีเลย
แน่นมากครับ ดูครับดูนี่นะดูตัวนั้นครับ ดูความแตกต่างครับสองอันเลยฮะ เนี้ย อันนี้นี่เจ้าของ มียังคันนี้ยังนะแต่คันนู้นมีเจ้าของแล้วครับ เลยคันนี้นะโอ้ อยากได้แบบนั้นมาสั่งได้ครับสั่งได้ครับสั่งเสียดังได้ นะที่อูรัตดาเนี่ย สั่งได้ครับโอ้ แบบนั้นน่าดีครับ มันต่างนี่ก็ต่างเนาะ นึกต่อ ปั๊มครับมันมากับคู่ปั๊มครับ ตัวนี้มันจะมาคู่ปั๊ม ดูท่อตรงเนี้ยดูตรงเนี้ย โอ้ครับราคานี้ก็โอเค
คอมเนาะ
สวยมาก มาคันนู้นสวยจริงครับฟิตมาเรียบร้อยนะครับ นี่มีไปล็อก มันโล่งดีฮะ แต่อันนี้จะเป็นแผงแอร์นะ ไม่ใช่อินเตอร์นะฮะ เป็นแผงแอร์ แผงแอร์ย้ายบ้านไหมเนาะ
ย้ายได้
ย้ายได้นะแผงแอร์สำหรับบางคนนะตัวดีนะ ย้ายแผงแอร์ได้นะ เพราะว่าใส่ตัวนี้เห็นมีปัญหาเนาะ มีปัญหาเรื่องมันไม่ค่อยเย็น มันจะร้อนนิดหน่อย ย้ายได้ครับย้ายได้ ย้ายใส่ข้าง นี่ เรือตัวนี้นะคันนี้ ดำ เรือค่ะ87บอก89
อันนี้87
87 88 89แล้วแต่ราคาแต่งนะครับ
แล้วตกแต่ง
แล้วแต่ตกแต่งนะ เมกาแคป คันนั้นถ้าเป็น6ล้อดำประกอบรถดำเบ็ดเสร็จ ประมาณ70กว่า นะครับ แต่งไปก็ประมาณนะครับเกือบ8แล้วนะ เหมือนกันฮะ สองคันนะสวย สวยจัด ชอบคันนั้นฮะ มีเจ้าของซะแล้ว เด็ดจริงนะคันนั้นนะครับ ดูปั๊มนะครับ สุดๆ เสียดัง เสียดังจัดให้ นี่ฮะ
เอาไว้ยัง
สนใจก็มาเลยครับ
เนี่ยยัง
อูระดาครับ ติดสตึกแต่เป็นเขตชุมพลฮะติดเขตสตึก
ใส่ยัง
แต่อูระดาจะอยู่เขตชุมพลนะ ชายแดนสตึกเลยนะครับ มีเลือกหลายคันนะหนู เยอะเลย วันนี้ มาเยี่ยมนะครับหยุดไป3 เดือนไม่ได้มาเลย ไม่มาเล่นกับเท่าแกเลย ตั้งแต่ติดโควิดนี่ไม่ได้ไปไหนแล้ว เดี๋ยวไปดูคันนั้นชัดๆทั้ง คันนี้เด็ดจริงครับแต่มีเจ้าของแล้วนะ เด็ดจริง เด็ดจัดจ้านจริงนะ ถามว่า ผมก็ไม่เคยรู้เท่าไหร่นะดูรหัสเอานะครับตัวนี้
แบบไหนครับ ไม่เคยเกี่ยว
เนี่ย บางคนอาจจะชอบดูเครื่องนะ ปั้มใหญ่จริงครับ ชอบครับคันนี้ชอบจริง จำหน่ายเรียบร้อย รถโม่ปูนเลยนะโอ้ ปั้มแรงเลยไปเป็นรถโม่ปูน เครื่องเดียวกัน ตัวนี้นะ ตัวนี้ยังไม่ย่นนะฮะแต่ว่ามาอย่างนี้นะครับนี่สั้นนะ ไม่ค่อยยาว อันนี้กระบะเว้ยนี่ ลวก
กระบะเครนครับ
เครนทับ ไม่เครนทับ
เครน ไอเครน
ไปดู
เครนดู
อู้เครน ของอะไร นี่ไงเครนลมทับ
ดูฝาจงอาง
อ๋อ
ริมสระเบา
ตะกี้ยังมาเปลี่ยน
เลยกระบะดัดมา